สวัสดีครับเพื่อนครับผมมโนกนขกครับมีเรื่อง มาเล่าฮะ วันนี้ก็ได้รับโอกาสครับ จาก ท่านราเชนตระกูลเวียงครับหัวหน้าพรรค ทางเลือกใหม่ครับท่านก็ได้ ชวนผมไป พระอารามหลวงครับวัดท่าทองครับ วัดท่าทองนะครับ ที่ถนนสุขุมวิทนะฮะ ก็ ไปนมัสการพระ พระกากันครับพระกากันมาลิกฮะ พระกากันมาลิกนี่ ท่านเป็น ดาราฮอลลีวูดนะดาราบอลลีวูดบอลลีวูดดาราอินเดียนะ ที่มักได้รับบท เป็น มหาเทพเป็น พระนารายณ์พระศิวะพระกฤษณะในละครภาพยนตร์ต่างๆนะ ท่านก็ได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมนะฮะ ในเทศกาลภาพยนตร์ของที่จัดโดย อองค์องค์กรสหประชาชาตินะผมผมไม่ทราบแล้วว่า ว่าชื่องานอะไรสักอย่างนึงแต่ว่าองค์กรสหประชาชาติเป็นคนจัด ท่าน กากันเนี่ยก็ได้รับเป็นดารานักแสดงนำยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็คนไทยน่าจะรู้ฮะท่านเคยเล่นหนังเรื่องซีรีส์เรื่องพระพุทธเจ้านะรับบทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะฮะ ก็น่าจะ จำหน้าท่านได้นะฮะเนี่ยคนนี้ ครับ รับบทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในซีรีส์พระพุทธเจ้าผมก็ดูนะดูจบผมชอบมากดูแล้วน่าเลื่อมใสมากท่านนิ่งมากแล้ววันนี้ผมก็มีโอกาสนะได้เจอตัวจริงท่านนะครับเนี่ย เขาเรียกว่า พระกากันครับก็ได้รับฉาวาฉายาว่าผู้ไร้ซึ่งความโศกนะฮะ เป็นชาวอินเดียฉายาทางมัคคตเนี่ยคืออโสโกอโสโกแปลว่าผู้ไร้ซึ่งความโศกฮะ ท่านจริงๆท่านว่าจะบวชแค่สิบห้าวันนะแต่อัปเดตผมได้ข่าว ได้ข่าวว่าท่านคงจะอยู่ต่ออยู่ยาวเลยเพราะว่าท่านมีโครงการที่ว่าทำกับ กัลยาณมิตรทำกับคนไทยอะนะ เป็นชมรมเดี๋ยวผมดูให้ชมรม ชมรม เป็นสหายธรรมเครือข่ายสหายธรรมในไทยนะก่อตั้งชมรม ไตรรัตภูมิครับไตรรัตภูมินะ โครงการนี้เขาก็จัด จัดรับบริจาคพระพุทธรูปนะฮะ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะพระพุทธรูปเนี่ย ท่านก็จะเอากลับอินเดียด้วยนะฮะเอาไป ให้ชาวอินเดียเพื่อสักการะแล้วก็เอาไว้ที่สำนักวิปัสสนาแล้วก็ที่วัดในอินเดีย วัดในอินเดียตอนนี้มีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะมีน้อยมากท่านเลย ความตั้งใจอ่ะท่านเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูงมากก็จะพยายามจะฟื้นฟู ฟื้นฟูอ่า ศาสนาพุทธในอินเดียให้ให้กลับคืนมาอีกเขาบอกว่า อยากให้กงล้อธรรมจักรมันหมุนมันหมุนนี่ท่านพูดนะ แล้วก็ผมก็ต้องกราบขอบคุณท่านราเชนตระกูลเวียงนะที่ เชิญแบบ ชวนผมไปด้วยนะผมก็เลยได้รับบุญเต็มๆเลยนะก็ได้ ได้ได้อันนี้จากมือท่านเลยนะนะครับแล้วก็ได้ ได้พระมาองค์หนึ่งนะได้พระองค์ ท่านก็ให้มาให้กับมือแล้วก็ก็เป็น เป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากครับก็ต้องกราบกราบขอบพระคุณพี่ราเชนครับหัวหน้า พรรคทางเลือกใหม่ของเรานะฮะท่านก็เป็นผู้มีวิสัยทัศน์มากก็พาพาพวกเราไปนะสมาชิกพรรคไป แล้วก็ท่านกากันเนี่ย มีความตั้งใจสูงว่าตอนนี้จะหาพระพุทธรูป เพื่อจะเอาไปให้ชาวอินเดียสักการะนะฮะก็ตอนนี้มีญาติโยมขึ้นเยอะฮะเยอะจนผมได้คุยกับ พระที่วัดนะฮะที่วัด แล้วก็ได้คุยกับ หลายๆท่านที่อยู่ในวัดธาตุทองนะเขาบอกโอ้เห็นใจท่านมาก เห็นใจพระกากันมากไม่มีเวลาพักผ่อนเลยแต่ว่ารู้สึกว่าท่านเจ้าพระคุณ ท่านเจ้าวาดก็จะ พยายามจะดูแลละจะไม่ให้ไปรบกวนท่านมากแล้วอาจจะ มีเวลาให้เข้าไปพบไปสนทนาธรรมด้วยจำกัดนะฮะ ว่าวันหนึ่งกี่ชั่วโมงเพราะว่าท่านไม่มีเวลาพักผ่อนนะไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย รับแขกอย่างเดียว <laughs> เอาให้รับแขกอย่างเดียวเออแล้วจะสงบได้ยังไงครับเพราะว่าก็ก็อย่างที่เล่านะคนคนไทยก็เป็นคนที่ว่า ศรัทธาสูงในพุทธศาสนานะ ก็พยายามไปไปพบไปสนทนาธรรมด้วยท่านเอาของไปถวายท่านนะ ก็เก็บมาเล่าครับมโนกนกกครับมีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับคิดดีทำดีออกบ้านใส่มัดเข้าบ้านอาบน้ำสระผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะที่ผมไปถ่ายทำมานะฮะ นะครับก็ได้ของดีมา เอาบุญมาฝากเพื่อนสวัสดีครับ คิดดีทำดีครับรอดูคลิปครับ